สวัสดีค่ะ bgn How to Play วันนี้นะคะ ขอนำเสนอเกม Canvas ค่ะ เกมนี้นะคะได้ Publisher ใจดี Tower Tactic Game เป็นผู้ซื้อลิขสิทธิ์มาแปลไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เกมนี้นะคะ ผู้เล่นจะเป็นจิตรกรไปแข่งประกวดงานศิลปะกันนะคะ เล่นได้ 1-5 คน อายุ 10 ปีขึ้นไป ใช้เวลาเล่นประมาณ 30 นาทีค่ะ ต่อไปเรามาดู setup กันนะคะ วางกระดาน canvas ไว้ตรงกลางโต๊ะ สุ่มการ์ดคิดคะแนน 4 ใบ วางไว้ตามนี้เลยค่ะ วางริบบิ้นไว้ตามสี สุ่มการ์ดศิลปะจากกล่องและวาง 5 ใบตามนี้เลยค่ะ และสุดท้ายผู้เล่นจะได้การ์ดพื้นหลัง 3 ใบ และโทเค็นแรงบันดาลใจคนละ 4 ชิ้น set up เสร็จแล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะในแต่ละตาผู้เล่นจะสามารถเลือกทำ1ใน 2 อย่างนี้นะคะ ก็คือการหยิบการ์ดศิลปะหรือวาดรูป ในการหยิบการ์ดศิลปะเนี่ยถ้าหยิบการ์ดใบที่ไกลจากกองการ์ดมากที่สุด สามารถหยิบได้ฟรีเลย แต่ถ้าหากต้องการหยิบการ์ดใบถัดไป จะต้องวางโทเค็นแรงบันดาลใจเพื่อข้ามไปหยิบใบนั้นๆ หากผู้เล่นหยิบการ์ดที่มีโทเค็นแรงบันดาลใจอยู่ ก็จะได้ทั้งคู่ไปเลยค่ะผู้เล่นสามารถเก็บการ์ดศิลปะบนมือได้เพียง 5 ใบเท่านั้นนะคะ หากมี 5 ใบแล้วตาต่อไปจะบังคับวาดภาพทันที การวาดภาพผู้เล่นจะสามารถวาดภาพได้เมื่อมีการ์ดศิลปะอย่างน้อย 3 ใบบนมือ โดยวิธีคือนำการ์ดศิลปะมาวางซ้อนกันบนการ์ดพื้นหลัง นี่และเราก็จะได้ภาพที่สำเร็จสวยงามมาแล้ว 1 ภาพค่ะโดยการคิดคะแนนจะนับจากภาพที่เห็นอยู่สุดท้ายนี้เท่านั้นนะคะ เมื่อวาดภาพเราจะมาดูว่าเราจะได้ริบบิ้นจากการคิดคะแนนตรงไหนบ้าง อย่างภาพนี้นะคะ เราจะมาดูว่าเราจะได้ริบบิ้นสีแดงไหมจากการที่เรามีสัญลักษณ์ครบ 4 สัญลักษณ์ซึ่งภาพนี้เราก็จะได้ 1 ริบบิ้นแดงสำหรับอันนี้ถ้ามีสามเหลี่ยม 2 อันจะได้ 1 ริบบิ้นเขียว อันนี้จะต้องมีสัญลักษณ์อย่างน้อย 1 ก็จะได้ 1 ริบบิ้นฟ้า และมีครบทุกสีจะได้ 1 ริบบิ้นม่วง ก็จะถือเป็นการวาดภาพ 1 ภาพนะคะ เกมจะสิ้นสุดเมื่อผู้เล่นทุกคนวาดภาพได้ครบ 3 ภาพ และคิดคะแนนรวมจากริบบิ้นที่ทุกคนมี โดยคะแนนริบบิ้นจะมีเท่าไหร่นั้น ก็สามารถดูได้ที่การคิดคะแนนบนกระดานได้เลยค่ะ จบเกมใครมีคะแนนมากที่สุดเป็นผู้ชนะหากคะแนนเท่ากันให้ดูโทเค็นแรงบันดาลใจ หากยังเท่ากันอีกให้เพื่อนๆในกลุ่มโหวตได้เลยค่ะว่าภาพของใครสวยกว่ากัน และนี่ก็คือเกม Canvas ค่ะ เล่นเสร็จก็เอากล่องไปแขวนไว้ที่ผนังได้เลย